นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนเมืองลับแล มดแดงพรายตะเคียน บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ 6 ขันอาสา กะเหรี่ยงชรามองตาข้าพเจ้านิ่งอยู่นานแล้วก็ถอนใจ แต่ลักไปทำไมนายแกตั้งกระทู้ลักคนเป็นยังจะพอเดาได้ว่าเอาไปเรียกค่าไถ่แต่ลักคนตายไม่เคยพบเคยเห็น นั่นเป็นเรื่องที่เราจะต้องหาเหตุผลกันต่อไปข้าพเจ้าว่าแต่หลักฐานและข้อเท็จจริงมันปรากฏอยู่แบบนั้นมันอาจจะลักเอาไปเพื่อทำลายหลักฐานหรือมันอาจจะทำตามคำสั่งใครเราไม่มีทางจะรู้ได้นอกจากว่าเรือนของยายเมียทุนอ่องกับผัวของแกจะถูกใครเอาไฟเผาเต็นท์ของเราก็เหมือนกันพบรอยเท้าซึ่งเราจำได้ว่าเป็นของพวกเหล่านั้นปรากฏเพ่นพ่านอยู่ในบริเวณนั้น ตามทางสันนิษฐานที่ดีและวิธีเดียวจึงอยู่ที่มันเป็นการกระทำของพวกดังกล่าว เต็นท์เราถูกเผาอาจจะเป็นเพราะความโกรธแค้นที่เรายื่นมือเข้าสอดแทรกในเรื่องนี้ถึงการเผาเรือนก็เช่นเดียวกัน แต่ทำไมมันไม่เผาซะตอนนั้นหรือถ้ามันต้องการทำลายหลักฐานทำไมจึงไม่ปล่อยให้ศพไหม้อยู่ในกองไฟ ข้อสงสัยแคลงใจของแกมีเหตุผลพอทีเดียวแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะหาคำตอบได้ เราติดตามรอยเท้าของชายเหล่านั้นไปจนถึงชายป่าต่อมามันจึงหายไปเมื่อถึงเนินเขา ข้าพเจ้าชวนตะเกิ้ลกลับมาที่ซากเต็นท์ของเราอีกครั้งนั่งลงบนตอไม้แล้วก็พยายามหาทางวาดภาพถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป การกระทำทั้งหลายควรจะมีความมุ่งหมายและจุดเจตนาฉะนั้นจึงเป็นการยากที่จะหาเหตุผลได้ว่าบุคคลเหล่านั้นอุตส่าห์ย้อนกลับมากระทำการครั้งนี้ลงไปเพื่ออะไรกันข้อเท็จจริงประการหนึ่งซึ่งปรากฏขึ้นในความคิดของข้าพเจ้าขณะนั้นก็คือถ้าแต่ก่อนมาในคณะของนางเกือกทองจะไม่ระแคะระคายว่ามีผู้ใดสนใจในพฤติการที่เกิดขึ้นแก่ภรรยาเก่าของทุนอ่องและสามีใหม่ของแกบัดนี้ก็แน่ใจแล้วจึงได้ย้อนกลับมาพยายามจะแก้แค้นหรือเตือนให้เรารู้ตัวล่วงหน้า เป็นคราวเคราะห์ดีหนักหนาที่ของมีค่าทั้งหลายอาทิเช่นกระสุนปืนและย่ามยาประจำตัวไม่ได้ตกเป็นเหยื่อพระเพลิงไปด้วยและส่วนใหญ่เป็นแต่เพียงเครื่องนอนและเสบียงอาหารที่ติดตัวมาเท่านั้น ตกลงทั้งเราและบรรดาสุนัขผู้เคราะห์ร้ายปราศจากเจ้าของที่จะเอาใจใส่ดูแลในการกินอยู่ของมันจึงพลอยอดอาหารมื้อเย็นไปตามๆกัน ยิ่งใกล้ค่ำความวังเวงของป่าที่เกิดจากเสียงจักจั่นเรไรตลอดจนความมืดขมุกขมัวที่วานลงมาแทนแสงสว่างที่หายไป ยิ่งทำให้เรารู้สึกว้าเหวได้ยินพวกสุนัขหอนขึ้นมาทีไรเย็นวาบไปตามไขสันหลังทีนั้น สัญญาณของมรณะล่องลอยอยู่เหนือทุกหนทุกแห่ง เหนือกองเถ้าถ่านของซากเรือนที่ยังลุกแดงและกองไฟที่ตาเกิ้ลพยายามไม่ให้มันมอดลงได้จนกระทั่งเวลาล่วงไปใกล้สองยามและเราทำท่าจะนั่งหลับนกต่อไปตลอดคืนนั่นเองจึงได้ยินเสียงปืนกังวานมาแต่ไกล3 ครั้ง กะเหรี่ยงชราผุดลุกขึ้นยืนทันที ไอ้คำเหมยพาพวกในอำเภอมาแล้วล่ะนายแกร้องด้วยความตื่นเต้นและเหมือนจะให้ข้าพเจ้าเชื่อแกจึงพูดต่อไปเชื่อตาเกิลเฮ้อนายคนไม่เคยป่าไม่ยิงปืนอย่างนั้นจังหวะของมันบอก แต่เสียงมันเป็นปืนไรเฟิลไม่ใช่ปืนแก๊ป ถูกของนายไอ้คำเหมยถือปืนแก๊ปแต่ทำไมจะยิงไรเฟิลของนายอำเภอไม่ได้ไอ้คำเหมยคงหลงทางหรือว่าสงสัยขอให้ตาเกิลตอบมัน แกยกปืนเบนปากกระบอกขึ้นฟ้าแล้วก็เหนี่ยวไกส3 ครั้งเว้นระยะห่างๆกันเสียงปืนเหล่านั้นเองทำให้สุนัขทุกตัวเริ่มหอนใหม่และหอนติดต่อไปเหมือนได้ยินเสียงย่ำระฆังตามวัด คราวนี้แหละไอ้คำเหมยสิ้นสงสัยเมื่อได้ยินเสียงพ่อมัน แต่เวลาล่วงไปนานกว่าชั่วโมงเราจึงแลเห็นแสงไฟฉายวูบวาบมาตามยอดไม้ต่อมาก็ได้ยินเสียงกู่ของเจ้าคนนำทางทั้งที่อยู่ห่างกันออกไปไม่ถึง209เก็บเอาแรงไว้ดีกว่าตาเกิ้ลร้องตอบนายก็ข้าอยู่นี่แล้ว อีกไม่ถึง10 นาทีต่อมาคำเหมยก็นำหน้าในอำเภอพร้อมด้วยคณะของร้อยเอกเรืองยุทธนากับชายแปลกหน้าอีกคนนึงกระโผลกกระเพลกเข้ามาในลานบ้าน ทันใดที่ถึงกองไฟซึ่งตาเกิ้ลกับข้าพเจ้ายืนคอยรับอยู่นายอำเภอก็ทรุดนั่งลงบนขอนไม้ถอดหมวกซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นละอองออกยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่หน้าผากพลางบ่นพึมพำมันควรจะถึงตั้งนานแล้วถ้าไอ้เวรนั่นไม่พาหลงทางตั้ง 4-5 หนโอ้ยเจ้านายก็คนเคยเดินแต่เวลากลางวันเอามันมาใช้กลางคืนมาได้ก็นับว่าเป็นบุญโขแล้ว คำเหมยว่าในอำเภอสบถอะไรอยู่ในลำคอสองสามคำครั้นแล้วก็หัวเราะได้ จัดการเอากาใส่น้ำตั้งไฟชงกาแฟกินดีกว่าขืนช้าเองจะหัวโน โอ้ยโนเพราะมือเจ้านายเป็นกุศลหลายคำเหมยไม่ว่า ในอำเภอหันมาหาข้าพเจ้าพลางอธิบายว่า พอคุณเรืองรู้เรื่องจากคำเหมยว่าคุณมาพบเหตุการณ์อะไรที่นี่เข้าก็เลยขอมาด้วยทีเดียวนอกจากนั้นคุณจิตนี่เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งกรมศิลปากรส่งมาเพิ่งมาถึงแม่ยะวันนี้เองผมก็เลยชวนมาด้วยแต่ไหนละศพสองศพนั่นน่ะ เป็นการยากที่ข้าพเจ้าจะบรรยายถึงปฏิกิริยาของบุคคลเหล่านั้นได้เมื่อฟังข้าพเจ้าเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่คำเหมยจากไปจนกระทั่งกลับมา ศพหายไปไหนคนร้ายเอาไฟเผาเรือน ในอำเภอตะลึงฟังยังก็เป็นเรื่องนิยายนี่ถ้าไม่ใช่คุณศักดิ์แล้วก็ผมว่าคงถูกผีป่าทำพิษเอาอย่างคำเหมยมันว่าแน่ๆ แต่มันก็เป็นความจริงทุกอย่างข้าพเจ้ายืนยันเรือนหลังนั้นยังอยู่ศพที่เริ่มจะขึ้นแล้วก็เหมือนกันเมื่อตะเกิลกับผมตามรอยเท้าของคนพวกนั้นไปแต่ทันใดที่กลับมาถึงก็ปรากฏว่ามาเหลือแต่เถ้าถ่านถึงเต็นท์ของผมก็เหมือนกัน คุณแน่ใจเหรือว่าศพทั้งสองจะไม่ได้ไหม้อยู่ในซากเรือนนั่น ผมแน่ใจในข้อนั้นเพราะตรวจดูทั่วแล้วถ้าในอำเภอสงสัยลองพยายามดูอีกทีก็ได้ จากแสงไฟฉายหลายดวงและกองไฟที่ก่อขึ้นโดยรอบพวกเราพยายามใช้ไม้กวาดตามกองเถ้าถ่านและก็เขี่ยเศษไม้ที่กองทับถมกันอยู่อย่างระมัดระวังอีกครั้งแต่ผลที่ได้รับก็ไม่ได้ต่างไปกว่าการสำรวจของข้าพเจ้าในครั้งแรกช่างแปลกอะไรอย่างนั้นนายอำเภองงงันหนักขึ้นเดินกลับไปที่กองไฟรับถ้วยกาแฟซึ่งขเหมยชงส่งให้ไปจิบช้าๆสีหน้าเต็มไปด้วยความครุ่นคิดนี่เป็นการฆาตกรรมรายแรกในท้องที่เนี้ยในระยะ10 ปีถ้ามันเป็นฆาตกรรมจริง ผมก็มั่นใจอย่างนั้นข้าพเจ้ายืนยันทั้งตะเกิ้ลก็เชื่ออย่างเดียวกัน คำเหมยว่าทั้งสองคนน่ะแขวนคอตายครับถูกรัดคอตายและก็เอาขึ้นไปแขวนไว้ผมได้มีโอกาสพูดกับยายเมียของทุนอ่องเป็นครั้งสุดท้ายและก็ได้รับการยืนยันจากแกว่าไม่ใช่เรื่องของการแขวนคอตายแต่ถูกทำร้ายโดยคนเหล่านั้นใคร ชาวสิเหเมืองลับแล คุณพระช่วยนายอำเภอทรุดตัวลงนั่งบนขอนไม้อีกอย่างแรงจนกระทั่งถ้วยกาแฟในมือกระชอก แกบอกคุณศักดิ์อย่างนั้นครับเฉพาะคำพูดของแกอาจจะฟังดูเพ้อเจ้อเหมือนคำของคนที่ใกล้จะตายแต่ผมได้หลักฐานอื่นประกอบด้วยทั้งเหรียญเงินที่ผมอยากจะเห็นกับตาและก็เกือกทองของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งร่วมมาด้วยในคณะบุคคลเหล่านั้น ข้าพเจ้าส่งเหรียญโบราณและเกือกทองข้างนั้นให้เขานายอำเภอรับไปดูอย่างเลื่อนลอยเหมือนคนที่เพิ่งตื่นนอนใหม่ๆเป็นไปได้ยังไงโลกในสมัยวิทยาศาสตร์แบบนี้ เขาพึมพำเหมือนปรารภกับตัวเองเป็นไปได้ยังไงในสมัยที่ผู้คนเลิกเชื่อในสิ่งเหลวไหลไสยศาสตร์และก็ผีสางนางไม้แปลกประหลาดอะไรเช่นนั้นที่มีผู้หญิงเข้ามาปะปนด้วย ครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ข้าพเจ้าก้มศีรษะช้าๆแต่มันก็เป็นไปแล้วและนี่ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ของผีสางนางไม้หรือว่าปรัมปรา เยเมียทุนอ่องกับผัวหนุ่มของแกถูกฆ่าตายจริงโดยการรัดคอศพทั้งสองก็ถูกลักไปจริงอย่างที่เห็นกันอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจริงทั้งนั้นเหรียญเงินนั่นและก็เกือกทองที่ตะเกิลเก็บได้ ในขณะนั้นเอง จิตจากกรมศิลปากรก็ก้าวเข้าไปที่นายอำเภอขั้นแรกเอื้อมมือมารับเหรียญเงินนั้นไปก่อนต่อมาก็เกือกทองพลิกไปพลิกมาพิจารณาอยู่นานสีหน้าของเขาขณะนั้นเต็มไปด้วยความครุ่นคิดครั้นแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองดูข้าพเจ้า ขอโทษครับคุณได้มาจากไหน เหรียญเงินนั่นจากมือของผัวแม่เฒ่าผู้ตายส่วนเกือกทองตะเกิลได้จากบริเวณที่พวกนั้นปลงช้างพักอยู่ที่ชายป่าด้านโน้น ผู้เชี่ยวชาญแห่งกรมศิลปากรพลิกเหรียญเงินเหรียญนั้นกลับไปกลับมาอีกครั้งพลางถอนใจแปลกอะไรเช่นนั้นนี่เป็นเหรียญกษาปณ์แห่งแคว้นโมริยะในสมัยพระเจ้าจันทรคุปต์เขาพึมพำ หมายความว่ายังไงหมายความว่าใครก็ตามที่ได้เหรียญกษาปณ์นี้มาอยู่ในความครอบครอง มีของล้ำค่าแก่ทางประวัติศาสตร์เหลือเกินคิดเป็นเงินก็คงหลายแสนพิพิธภัณฑ์อังกฤษประกาศหาซื้อมานานแล้วผมว่าแปลกก็เพราะว่าขณะที่นักค้นคว้าหาของเก่าแสวงหากันทั่วโลกมันกลับมาปรากฏอยู่ในที่ที่ไม่น่าจะอยู่ แต่เหรียญแบบนี้แหละทุนอ่องว่าใช้กันเกลอในสีเห เมืองลับแลที่แกว่าสีหน้าในอำเภอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เป็นไปไม่ได้นี่เป็นเหรียญอันติมาคุสซึ่งใช้กันอยู่ในแคว้นโมริยะกว่า 1,600 ปีมาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญแห่งกรมศิลปากรอุทาน เกือกทองนี้ก็เหมือนกันเป็นแบบกึ่งกรีกกึ่งเปอร์เซียซึ่งใช้อยู่ในราชสำนักอินเดียของพระเจ้าจันทรคุปต์ครั้งกระโน้น เรื่องของทุนอ่องเรื่องของสิเหเมืองลับแลที่ไหนอำเภอเล่าเป็นข่าวลือเป็นความฝันเป็นอุปทานแต่นี่มันเป็นหลักฐานจริงตามประวัติศาสตร์ มันอาจจะเป็นอย่างคุณว่าข้าพเจ้าบอกเขาแต่เราจะอธิบายกันยังไงในการที่มันมาอยู่ในมือของแม่เฒ่าจากทุนอ่อง เราอธิบายกันยังไงถึงที่มาของเกือกทองสมบัติสมัยพระเจ้าจันทรคุปต์ข้างโน้นเพราะนี่เป็นหลักฐานของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันการตายของแม่เฒ่ากับผัวหนุ่มของแก ร่องรอยที่พวกนั้นทิ้งไว้และก็ศพคนตายที่ถูกลักไปอีกต่อหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญแห่งกรมศิลปากรนิ่งอึ้งไปนานสีหน้าของเขาบอกความอัศจรรย์ใจขณะที่พึมพำต่อไปเบาๆราวกับรำพึงกับตนเองว่า ถ้าเรื่องเมืองสิเหที่ตาทุนอ่องเล่าเป็นความจริงบางทีเราก็อาจจะอธิบายที่มาของสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายเข้าตามประวัติศาสตร์บอกไว้ว่าเมื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนียสิ้นวาสนา เซเลยูซิสยอดขุนพลและมหาอุปราชคนหนึ่งของพระองค์ซึ่งปกครองอินเดียไม่สามารถจะรักษาอำนาจเอาไว้ได้กองทหารกรีกถูกกองทัพชาวแคว้นโมริยะของจันทรคุปตีแตกพ่ายกระจัดกระจายไปบ้างตายในที่รบบ้างถูกจับเป็นเชลยตายในที่คุมขังและบ้างก็ถูกเนรเทศกลับไปเปอร์เซียที่หนีรอดอพยพขึ้นไปทางเหนือถึงภูเขาหิมาลัยบางสายก็แตกมาทางอัสสัมติดพม่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าบางสายเหล่านั้นผ่านมาถึงที่หนึ่งที่ใดในเทือกเขาเหล่านั้นในเขตแดนไทยและพบทำเลที่ปลอดภัยที่ดินอุดมสมบูรณ์พอที่จะทำไร่ทำสวนเลี้ยงปศุสัตว์อยู่ได้จึงตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นเสืบเชื้อสายกันต่อๆมา มันอาจจะเป็นไปได้ในสมัยก่อนที่การคมนาคมยังไปกันด้วยเท้าด้วยเกวียนหรือว่าช้างม้าร้อยเอกเรืองยุทธนาว่าแต่สมัยเนี้ยเมื่อในอากาศเต็มไปด้วยสายการบินเต็มไปด้วยเฮลิคอปเตอร์ตรวจการบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยปราสาทเต็มไปด้วยตึกรามอย่างสิเหคงไม่รอดพ้นสายตานักบินที่ผ่านไปมาได้เป็นแน่ ในข้อนั้นผมเห็นจะคัดค้านได้ผู้เชี่ยวชาญจากกรมศิลปากรว่าถ้าคุณอ่านหนังสือพิมพ์รายวันอย่างผมก็คงจะทราบข่าวว่าไม่กี่สัปดาห์มานี้เองคณะนักค้นฟ้าชาวฝรั่งเศสยังเพิ่งไปพบเผ่าชนประหลาดเผ่าหนึ่งในหุบเขาท้องที่สุวรรณเขตใกล้กับฝั่งโขงจากการสอบสวนได้ความว่าเป็นคนไทยซึ่งแตกฉานสั้นเซนมาแต่สมัยน่านเจ้าแตกถูกพวกจีนขับไล่ลงมาสู่ทางใต้ถึงกระนั้นว่ากันด้วยความจริงใจผมเองไม่ใช่ว่าจะปักใจเชื่อเรื่องราวของตาพรานทุนอ่องเสียเลยทีเดียวผมพูดตามหลักวิชาและก็ข้อสันนิษฐานเท่านั้นมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ที่ทำให้เหรียญเงินอันเนี้ยมาอยู่ที่ตาทุนอ่องและต่อมาในมือของเวียแกถือเกือกทองนั่นก็เหมือนกัน แต่การฆาตกรรมนั่นเกิดขึ้นจริงข้าพเจ้ายังคงยืนกราน อะไรที่ทำให้คุณแน่ใจอย่างนั้นสีหน้าและท่าทางของท่านนายอำเภองงงันไปหมดเพราะอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วสิ ผมประสบเหตุการณ์ด้วยสายตาของผมเองเรื่องจากปากคำของยายเมียทุนอ่องอาจจะเกิดจากการเพ้อคลั่งแต่บอกผมหน่อยสิว่ามันเป็นเหตุบังเอิญไปได้ยังไงที่แกและผัวหนุ่มของแกถูกรัดคอด้วยเชือกหนังเชือกหนังครับอย่างพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านลานตะเคียนเล่าให้เราฟังและอย่างที่ทุนอ่องบอกแกว่าเป็นวิธีที่ชาวสิเหใช้ในการสังหารไม่ว่าสัตว์หรือคนในอำเภอคงจำได้ว่าทุนอ่องถูกโสมประภานางพญาไม้ทดลองสับพยอกแกที่ข้างกองไฟคืนนั้น นายอำเภอพยักหน้าช้าๆตอบด้วยเสียงซึ่งเกือบไม่ล่วงพ้นออกมาจากริมฝีปากว่าผมจำได้ผมจำได้ งั้นอธิบายผมฟังหน่อยว่ามันบังเอิญมาเกิดแก่หญิงชายคู่นี้ได้ยังไงข้าพเจ้าตั้งกระทู้ถ้าเป็นคนธรรมดาและก็รู้ค่าของเหรียญเงินอันเนี้ยวิธีฆ่าคนอื่นๆมีถมไปฟันแทงหรือว่าบีบคอให้ตายไปคามือก็ได้ทำไมจะต้องใช้เชือกหนังอย่างพวกสีเหใช้ อธิบายผมฟังหน่อยว่าพวกสีเหของโสมประภาถ้าหล่อนมีตัวอยู่จริงรู้ได้ยังไงว่าเหรียญเงินอันเนี้ยอยู่ที่ยายเมียทุนอ่องนายอำเภอกลับตั้งกระทู้เอากับข้าพเจ้า อ๋อง่ายนิดเดียวข้าพเจ้าหัวเราะ เรื่องนี้เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปในอุ้มปาดและก็ลานตะเคียนความจริงควรจะว่าตลอดทั้งสองฝั่งแม่น้ำเมยด้วยซ้ำไปแต่ผมเองเพิ่งจะมาถึงใหม่ๆยังไม่รู้เรื่อง คุณจิตก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำไมพวกสิเหซึ่งสนใจติดตามมันตลอดมาจะไม่รู้ แต่ทำไมเขาเพิ่งมาต้องการเหรียญเงินอันนั้นทั้งที่มันอยู่ในมือทุนอ่องมาตั้งนานในอำเภอคราง ผมคิดว่าเกี่ยวกับโอกาสมากกว่า ขณะที่ทุนอ่องยังอยู่พวกนั้นไม่กล้าเวลาที่ยายเมียแกอยู่ร่วมชุมนุมกับคนอื่นก็เช่นเดียวกันคนพวกนี้อาจจะคอยเวลามานานจนกระทั่งสองผัวเมียนั้นเผลอตัวหรือว่าตายใจมันถึงได้ลงมือ ได้เวลาที่อธิบดีท่านจะขึ้นมาในอีกไม่กี่วันซะด้วย นายอำเภอบ่นพึมพำ จะให้ผมทำยังไงผมไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับคนพวกนั้นนอกจากอย่างที่พวกคุณได้ทราบกันผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าฆาตกรรมเกิดขึ้นเพราะไม่ปรากฏศพผู้ตายนอกจากฟังคุณเท่านั้นเปล่าผมไม่ได้สงสัยแต่ในทางกฎหมายมันต้องการหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินที่จะยืนยันหลักฐานข้อนั้น ร้อยเอกเรืองยุทธนาและข้าพเจ้าแลสบตากันขณะนั้นเองความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในสมองของข้าพเจ้าเราไม่เร่งร้อนอะไรในการที่จะล่องใต้และมีเวลาเหลืออยู่พอสำหรับจะสำรวจตรวจค้นภูมิประเทศหาเมืองและเผ่าชนซึ่งเป็นที่น่าสนใจเผ่านี้ว่ามีอยู่จริงตามคำบอกเล่าของตาทุนอ่องหรือไม่ ความรู้ใหม่เป็นอาหารของเรามาแต่ไหนแต่ไรแต่ความไม่สะดวกใจของเราอยู่ที่อำนาจหน้าที่และทุนรอนในการเดินทางเที่ยวนี้เท่านั้น ข้าพเจ้าชี้แจงให้นายอำเภอทราบว่าเราปรารถนาที่จะช่วยรับภาระแทนเขาในข้อนี้ไม่ใช่ในการจับคนร้ายซึ่งสังหารยายเมียทุนอ่องและสามีของแกแต่เป็นการติดตามสอบถามและสืบสวนให้รู้แน่ว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นใครและอยู่ที่ไหนต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเขาในฐานะผู้รักษากฎหมายว่าจะจัดการอย่างไรต่อไปแน่ละเราจำเป็นจะต้องนึกถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าที่จำเป็นตลอดจนปัญหาเรื่องลูกหาบและคนนำทาง หน้าตาในอำเภอแจ่มใสขึ้นทันทีกิริยาก็กระปรี้กระเปร่าเกือบเป็นคนละคน ผมขอขอบคุณเหลือเกินครับคุณศักดิ์เขาบอกด้วยความตื่นเต้นรู้สึกเหมือนยกเขาทั้งโลกออกจากอกตกลงครับผมจะขอรับจัดการเรื่องนั้นเองปัญหาค่าใช้จ่ายและก็คนที่คุณต้องการ อีกข้อหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเราควรจะทำความเข้าใจกันเสียก่อนก็คือพวกผมไม่มีพันธะอะไรเกี่ยวกับความสำเร็จหรือล้มเหลวในการพบสิเหหรือว่าบุคคลเหล่านั้นเพราะว่าสิเหอาจจะเป็นเมืองในความฝันของคนเพ้อเพราะพิษไข้และคนร้ายพวกนี้จะเป็นใครมาจากไหนก็ตามอาจจะหนีข้ามแดนไปแต่ผมขอรับรองข้อหนึ่งว่าถ้าสิเหมีจริงและคนเหล่านั้นเป็นชาวสิเหจริงผมจะพยายามอย่างยิ่งที่จะหาทางเข้าไปให้ถึงจงได้ ในอำเภอหัวเราะข้อนั้นผมเข้าใจและก็เชื่อในเจตนาอันแน่วแน่ของคุณเอาละครับผมรับรองว่าอย่างช้ามาเรือนนี้คุณออกเดินทางได้พร้อมด้วยค่าใช้จ่ายลูกหาบและก็คนนำทางอย่างไอ้คำเหมยนี่ไม่ได้ความแต่ผมจะหาให้คุณดีกว่านั้นมันอาจจะเก่งไม่เท่าพ่อของมันในความชำนาญทางเจ้าชู้แต่พูดถึงฝีมือยิงปืนและรู้จักป่าหาใครบนสองฝั่งแม่น้ำเหมยเทียบไม่ได้ ตาเกิ้ลซึ่งนั่งฟังการสนทนาของเราอยู่เงียบๆตลอดเวลาเอ่ยขึ้นด้วยความสนใจว่า ตาเกิ้ลสงสัยเจ้านายว่าใครกันนะหมอคนนั้นน่ะ ลูกชายคนเดียวของยายเมียทุนอ่องซึ่งเกิดกับผัวคนแรกของแก ในอำเภอตอบสั้นๆหน้าตาเบิกบานเหมือนแก้ปริศนาเนนอดเพนสำเร็จ